สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BCS Review นะคะ มาพบกับการรีวิวสินค้าอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้ต้องขออภัยในความสบายของเสื้อนิดนึงนะคะ เราจะมารีวิวหูฟังค่ะ วันนี้จากแบรนด์ Signo Pro Series นะคะ ชื่อรุ่นว่า HP-825 นั่นเองก็นี่เลยนะคะ เจ้าตัวนี้มาดูข้างหน้ากล่องกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านบนเขาก็จะบอกว่าเป็นชื่อแบรนด์ของเขานะคะ Signo Pro Series ตรงนี้นะเขาจะบอกว่าเป็น LED Color Backlighting นะคะ ก็คือมีไฟ LED นั่นเองนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นเขาค่ะ HP-825 ชื่อเต็มๆก็คือ HP-825 Immortal 7.1 Surround Sound Gaming Headphone นั่นเองนะคะ ในส่วนของขอบด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาจะบอกว่าเป็น 7.1 Surround Sound ก็คือเสียงรอบทิศทางนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่จะเห็นว่าเป็นรูปขนนก แล้วก็มีคำว่า Ultra Lightweight ก็คือมันเป็นหูฟังที่น้ำหนักเบานะคะ ทุกคนเวลาที่ใส่ไปนานๆ มันก็ไม่หนีบหัวไม่เจ็บหัวไม่เมื่อยหูนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่าเป็น volume controller นะคะ ก็คือเพิ่มลดเสียงได้นะคะ แล้วก็เป็น USB 2.0 นั่นเองนะคะ ด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้โอ้โห สังเกตแล้วทุกคนรูปที่เขาโชว์ตรงนี้คือ มันจะบิดมาเป็นเลข 8 เลย ก็คือหูฟังเนี่ยมันบิดงอได้นะคะ ยืดหยุ่นสูงมากนะคะ แล้วก็พวกนี้ก็บอกไปแล้วหน้ากล่องนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ เขาจะบอกสเปคที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ค่ะ สายเนี่ยให้มายาว 2.2 เมตรเลย ในส่วนของ Mic Impedance นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 2.2 โอห์มนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว Mic Type นะคะ ก็จะเป็นแบบ Omnidirectional นะคะ นั่นเองทุกคน แล้วก็ในส่วนของ Frequency ของเขาหรือว่าย่านรับเสียงนะ อยู่ที่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะคะ ประมาณนี้ ตัว Speaker Driver เนี่ยอยู่ที่ขนาด 50 มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ เอาละทีนี้อธิบายมาคร่าวๆแล้วมาแกะดูข้างในกันดีกว่าว่า รูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงแล้วรวมไปถึงเข้าสู่ขั้นตอนในเรื่องของการทดสอบการรับเสียง แล้วก็ในเรื่องของการทดสอบไมค์ของเขาด้วยนะคะ แกะกล่องออกมาข้างในแล้วนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็เป็นตัวหูฟังแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นใบประกันนั่นเองนะคะ สินค้าชิ้นนี้รับประกัน 1 ปีนะคะสำหรับ Signo Pro Series HP-825 ของเรานั่นเอง เอาละทีนี้มาดูตัว product ของเราบ้าง ตอนแรกที่เราได้บอกไปนะทุกคนว่ามันบิดงอได้เป็นเลข8เลยใช่ไหมเดี๋ยวเราลองมาบิดดูนะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนมันบิดได้อย่างนี้เลยแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงมากนะคะ เพราะงั้นเราว่ามันเป็นหูฟังที่ราคาแบบว่าเบามากแต่ว่าดูดิ ในความแข็งแรงทนทานในความแบบ นะทุกคนคือมันเลิศอยู่ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เป็นไมค์เนี่ยมันบิดงอได้ มันปรับแบบเข้าปรับออกสูงต่ำได้หมดนะคะ แล้วก็ตัว ear cup เนี่ยนะคะมีความหนานุ่มนะคะค่อนข้างหนานุ่มนะเราว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้งานไปนานๆนะคะ ทุกคนมันจะไม่เจ็บหูนะคะ ไม่บีบบริเวณขมับของเราเกินไปก็ใส่ส สบายๆได้เลยทีนี้เนี่ยมาดูในส่วนของสายกันบ้างมันเป็นสายไฟเบอร์แต่ว่ามันเป็นสายไฟเบอร์ที่แบบรูปร่างหน้าตาแตกต่างออกไปจากที่เราเคยเห็นนะทุกคนมันเป็นสายไฟเบอร์ก็จริงแต่ว่ามันจะบิดแบบเป็นเกลียวแบบนี้ สวยงามน่ารักนะคะยาว 2.2 เมตรเลยนะก็เหลือๆนะทุกคนยาวเวอร์ส่วนตรงนี้เป็น USB นะคะหัวเงิน USB 2.0 นั่นเองนะจ๊ะทุกคนเอาละทีนี้เดี๋ยวมาเสียบสาย USB กันแล้วก็ทดลองการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฟังเสียงนะคะแล้วก็การรับเสียงแล้วก็ในเรื่องของไมค์ของเขาด้วยนั่นเองนะจ๊ะ เสียบสาย USB แล้วนะทุกคนสิ่งที่คุณเห็นก็คือนี่เลยนะคะมีไฟ LED ตรงนี้มีทั้ง2ด้านเลยนะทั้ง2ด้านอ่ะคือมันจะเปลี่ยนสีไปมานะทุกคนแดงชมพูคือมันไล่เฟดนะคะจากสีโทนร้อนมาสีโทนเย็นทั้ง2ข้างเลยนะจ๊ะตรงที่หัวไมค์ก็มีไฟนิดนึงไม่เยอะนะคะไม่ได้รำคาญสายตาอะไรมากมายแล้วก็ตรงนี้ด้านหลังค่ะก็จะเป็นปุ่มนะคะตัว rolling ที่หมุนขึ้นหมุนลงปรับเพิ่มลดเสียงนั่นเองนะคะเอาละทีนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบการใช้งานแล้วก็เดี๋ยวลองใส่ดูนะว่าตัว ear cup หนานุ่มบิดได้เป็นเลข8แบบนี้นะทุกคนใส่แล้วมันจะสบายหูสบายหัวสบายขมับไหมนะคะโอเคมาลองกันเลยจ้ะ นะคะทุกคนก็ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วนะคะความรู้สึกแรกคือ มันเก็บเสียงข้างนอกที่จะเข้ามาข้างในอ่ะได้ค่อนข้างดีนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบไมค์กันเลยดีกว่าเนาะปรับได้นะตรงนี้ก็เอามาใกล้ปากนิดนึงเดี๋ยวลองเคาะให้ดูนะ นี่นะคะฮัลโหลฮัลโหลทดสอบเช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้ก็จะเป็นเสียงที่มาจากไมค์ของเจ้าตัวหูฟัง Signo Pro Series HP-825 ของเรานั่นเองนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะมาทดสอบการได้ยินเสียงจากหูฟังของเขาอะนะทุกคนมาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ในส่วนของการรีวิวหูฟัง Signo Pro Series HP-825 ของเรานะคะ ก็ประมาณนี้เลยอย่างที่ทุกคนได้รับชมกันไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจค่ะอยากจะสั่งซื้อสินค้าเข้ามาเราก็จะมีลิงก์ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของการสั่งซื้อสินค้านั่นเองอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ทำให้อยากพลาดในเรื่องของการอัปเดตสินค้าใหม่ๆรวมไปถึงการรีวิวสินค้าต่างๆจากช่อง BCS Review ของเราแล้วก็กดไลค์นะคะแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ